สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ร่วมรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานเนียมัตต่างๆความโปรดปรานต่างๆให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสุขภาพที่แข็งแรงทรัพย์สินเงินทองต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับเรา และอัลฮัมดุลิลละห์เราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้เราเป็นมุมินผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ซึ่งกะลิมะห์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมุมินผู้ศรัทธา กะลิมะห์นี้จะนำพาคนหนึ่งสู่สิ่งที่ดีงามทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับพวกเราไว้ว่า บุคคลใดที่คำพูดสุดท้ายของเขานั้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลัลญันนะห์ เขานั้นจะได้เข้าสู่สวรรค์ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้กะลิมะห์นี้อยู่ อยู่ในตัวของเราเนี่ยจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต เราจะทำตัวอย่างไรเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเนี่ยแน่นอน คำตอบนั้นก็คือการที่เรานั้นจะต้องใช้ชีวิตให้ถูกต้องตามคันลองของอัลกุรอานและตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งนี้แหละจะนำพาเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการที่เราจะมีความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตาม สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้นก็คือต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ส่งลงมายังพวกเรา ทุกอย่างเราจะต้องทำการเรียนรู้หลังจากเรียนรู้แล้วเราทำความเข้าใจและหลังจากนั้นเรานำสู่การปฏิบัติ ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็จะมีการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเช่นเดียวกัน เราเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆตาม หัวข้อที่คณาจารย์ได้นำมานำเสนอกับเราได้นำมาบอกได้นำมากล่าวกับเรา ซึ่งในวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นหัวหัวข้อหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับมุมินผู้ศรัทธา ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เนี่ยเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะมาพูดคุยกันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับดุอาในชีวิตประจำวัน บทดุอาบทรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามแบบอย่างของผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากที่สุด นั่นคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างที่ดีที่สุดบุคคลที่ดีที่สุดที่เรานั้นเนี่ยจะปฏิบัติตาม บุคคลที่ดีเยี่ยมที่สุดนั่นคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นวันนี้ผมเน้นย้ำถึงซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นเราจะเห็นมากมายวันนี้ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีมากมายและหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ การกล่าวดุอา การกล่าวดุอาการนำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาต่างๆในสถานการณ์ต่างๆในรูปแบบการเวลาต่างๆเนี่ยกิจวัตรต่างๆของเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงทำเอาไว้ ได้ทรงกล่าวได้ทรงส่งเสริม ให้เรานั้นได้ปฏิบัติตามท่านได้ทำไว้เพื่อให้เรานั้นได้ปฏิบัติตามดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงมาเรียนรู้บทดุอาในการกิน ก่อนที่จะรับประทานอาหาร มีดุอาอย่างไร หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วมีดุอาอย่างไร หลังจากก่อนที่จะเข้าห้องน้ำมีดุอาอย่างไรหลังจากที่ออกจากห้องน้ำแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างไร และต่างๆอีกมากมายหัวข้อต่างๆกิจวัตรต่างๆเข้ามัสยิดออกจากมัสยิด เมื่อฝนตก หรือแม้กระทั่ง ก่อนที่เรานั้นจะ เข้านอน ก่อนที่เรานั้นจะเข้านอนก็มีดุอาให้เรานั้นเนี่ยกล่าวเช่นเดียวกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงทำเอาไว้ได้ทรงทำเอาไว้ให้เรานั้นได้ปฏิบัติตาม อ่าซึ่งก่อนที่เราจะปฏิบัติตามเราต้องมาเรียนรู้ก่อนเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าดุอาบทนี้นะเราจะต้อง ท่องจำอย่างไรและเรานั้นเนี่ย จะได้รับภาคผลอย่างไรและหลังจากนั้นเราก็สามารถนำสู่การปฏิบัติได้เราเรียนรู้ตัวบทดุอา เราทำการจดเราทำการบันทึกเราทำการ ทบทวนทำการอ่านเป็นประจำจนกระทั่งจำขึ้นใจหลังจากนั้นเรานำสู่การปฏิบัติ อ่าอาจแรกๆเราอาจจะยังไม่ไม่เราเราอาจจะยังไม่จำก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เรานั้นเนี่ยมีความตั้งใจมีความตั้งใจที่อยากจะปฏิบัติอยากที่จะอ่านในดุอาต่างๆที่วันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้ บทดุอาหนึ่งบทหนึ่งบทหนึ่งบทในแต่ละบท ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เนี่ยวันนี้เราจึงมาเรียนรู้ ไปพร้อมๆกันเนี่ยในดุอาที่ เป็นดุอาที่สำคัญอย่างหนึ่ง เหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งที่เรานั้นเนี่ยจะพบเจออยู่บ่อยครั้ง นั่นคือฝนตก เราเรียนรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วเราเรียนไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยเกี่ยวกับดุอาเมื่อเราเมื่อฝนตกเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เรานั้นกล่าวอย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้อัลฮัมดุลิลละห์เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้ว ซึ่งดุอาบทนั้นนั่นก็คืออัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอัน อัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอันเมื่อฝนตกให้เรากล่าวดุอาบทนี้ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฝนนี้เนี่ยเป็นฝนที่ยังประโยชน์เป็นฝนที่ ก่อประโยชน์กับพวกเราและบุคคลรอบๆข้างเรากล่าวสองครั้งหรือสามครั้งด้วยกันอัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอัน ซึ่งตรงนี้แหละครับ เมื่อเราพูดถึงฝนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเรา บางทีมันก็เป็นความโปรดปราน ความโปรดปรานเป็นเนียมัตสำหรับบางคน อย่างเช่นชาวนาชาวนาต้องการน้ำฝนต้องการน้ำเพื่อที่จะให้ได้ข้าวที่สวยสดงดงาม นี่ก็ถือนับว่าเป็นความโปรดปรานอย่างหนึ่ง บางคนก็ต้องการน้ำในสถานที่ที่แห้งแล้งขาดแคลน แห้งแล้งต้องการน้ำเมื่อฝนตกลงมาก็เป็นเนียมัตสำหรับพวกเขา แต่ในอีกบางกลุ่ม ในอีกบางกลุ่มคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งฝนลงมาให้กับพวกเขาเนี่ยเพื่อเป็นบททดสอบเพื่อเป็น บททดสอบหรือการลงโทษ หรือการลงโทษ เพื่อเป็นการเตือนสติพวกเขาด้วยกับการส่งฝนลงมา ฝนฝนนี้เนี่ยตกลงมามันทำให้เขาพวกเขานั้นเนี่ยเกิดความยุ่งเหยิงเกิดความ สับสน เกิดความลำบากนี่แหละครับเป็นบททดสอบเป็นการลงโทษเป็นการเตือนสติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อเราพูดถึงฝนแล้วเนี่ย ภาษาอาหรับเรียกว่ามะตอร อ่ามะตอรุน ฝน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นได้ทั้งความเมตตาความโปรดปรานและก็เป็นได้บทลงโทษบททดสอบด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อฝนได้ตกลงมาเนี่ยก็ให้เรานั้นกล่าวดุอาอัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอันโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฝนเป็นฝนที่ยังประโยชน์ด้วยเถิดที่เป็นฝนที่ก่อประโยชน์ด้วยเถิด ดังนั้นเนี่ยแน่นอนเรารู้ดีว่าวันนี้ฝนเนี่ยตกลงมาแล้วเนี่ย มันเป็นความโปรดปรานเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้แน่นอนเราจะต้องไม่ด่าเราจะต้องไม่ว่าเราจะต้องไม่ว่าทำไมฝนถึงตกหนักทำไมฝนถึงตกวันนี้ฉันไม่อยากให้ฝนตกเลยทำไมถึงตกวันนี้เราจะต้องไม่ด่าไม่ว่า เพราะแน่นอนมันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ประทานให้กับเราเราต้องทำการยอมรับแต่อย่างไรก็ตาม หนึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนดุอาบทใหม่เกี่ยวกับฝนตกก็คือเมื่อ ฝนเนี่ยตกหนัก ตกหนักจนกระทั่งเนี่ยเราอยากที่จะให้ฝนนั้นหยุดตก อ่าเมื่อฝนเนี่ย เมื่อฝนมันตกหนักตกขึ้นตกทุกวัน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 เราอยากให้ฝนนั้นหยุดตกหรือไปตกที่อื่นอ่า สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้ มีดุอาด้วยเช่นเดียวกัน ฝนมันตกจนกระทั่งเนี่ยเรากลัวว่ามันตกหนักกลัวว่าจะเกิดอันตรายกลัวว่าจะน้ำจะท่วมกลัวว่าจะเกิดสิ่งอันตรายบางอย่างกับสัตว์ของเราบ้านเรือนของเรา มันตกหนักเกินมีดุอาอย่างไร มีดุอาอย่างไรวันนี้เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ในตัวบทดุอาของเราซึ่งในตัวบทดุอาของเราวันนี้นั่นก็คือดุอาขอให้ฝนหยุดตก เมื่อมันตกหนักและกลัว กลัวว่าจะเกิดภัยอันตราย ฝนตกหนักและเกิดและกลัวว่าจะเกิดภัยอันตรายให้เรานั้นกล่าวดุอาบทนี้ครับท่านพี่น้อง อัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนา อัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัฎฎิราบิวะบุตูนิลเอาดิยะติวะมะนาบิติชชะจร อัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนา อัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัฎฎิราบิวะบุตูนิลเอาดิยะติวะมะนาบิติชชะจร อีกครั้งหนึ่งครับอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนา อัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัฎฎิราบิวะบุตูนิลเอาดิยะติวะมะนาบิติชชะจร นี่เป็นตัวบทดุอาที่ให้เรานั้นกล่าวเมื่อฝนตกหนักและเรากลัวว่าจะเกิดภัยอันตราย ให้เรากล่าวดุอาบทนี้ อัลลอฮุมมะโอ้อัลลอฮ์ฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฝนเนี่ยตกลงมารอบๆพวกเราวะลาอะลัยนา และอย่าได้ให้มันนั้นเนี่ยตกลงมายังพวกเรา ในเมืองใกล้รอบๆเมืองใกล้ๆเรา ในสถานที่อื่นที่มันอยู่ใกล้ๆเราอย่าได้ตกบนเรา อัลลอฮุมมะโอ้อัลลอฮ์อะลัลอากามวัฎฎิรอบ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฝนนี้เนี่ยตกและฝนนั้นเนี่ยตกลงมาให้มันฝนเนี่ยมันตกลงมาเนี่ยที่ไหนอาลัลอากาม วัฎฎิรอบ ที่เนินเขา ที่ราบสูงที่ที่เป็นหุบเขา อ่าที่เป็นที่สูง ที่เป็นเป็นป่าวะบูตูนิลเอาดียะ วะบูตูนิลเอาดียะหรือให้มันตกลงมาที่ ที่น้ำนั้นเนี่ยไหลรินอ่าสถานที่ที่เป็นสายน้ำที่แม่น้ำหรือที่ลำคลอง ที่ไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ ที่ที่เราอยู่วะมานาบิติชะญรหรือให้ฝนนี้เนี่ยมันตกที่ไหนให้มันตกที่ สถานที่ที่ พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้นั้นเนี่ย มันเติบโตอ่าเอาง่ายๆเลยก็คือขอให้ฝนนี้เนี่ยตกไปตกในป่าเขาสถานที่ที่ต้นไม้สถานที่ที่มันมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันมี สถาน ร่องน้ำที่มันมีคูคลอง อย่าอย่าได้ให้มันตกบนเราอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอย่าทำให้ฝนนี้เนี่ยตกลงมาบนเราอ่าแต่ให้มันตกที่รอบๆใกล้ๆเราอัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัลซิรอบีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฝนนี้เนี่ยตกลงมาที่หุบเขาที่มันเป็นที่สูงที่เนินเขา วะบูตูลิลเอาดีเอาดียะและได้โปรดให้มันตกลงที่ที่แม่น้ำที่ที่ทางน้ำไหลวะมาดาบิติชะญรและได้โปรดทำให้ฝนนั้นเนี่ยตกลงมาในสถานที่ที่เป็นสถานที่เพาะปลูกที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆไว้สำหรับการ ให้ ต้นไม้นั้นเนี่ยเจริญเติบโตอย่าได้ให้มันตกบนเรา นี่แหละครับ เป็นบทดุอาที่เรานั้นเนี่ยให้เรานั้นกล่าวอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาอัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัฎฎิรอบิวะบุตูนิลเอาดียะติวะมะนาบิติชชะญร อัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาอัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัฎฎิรอบิวะบุตูนิลเอาดียะติวะมะนาบิติชชะญร ซึ่งบทดุอาบทนี้เนี่ยมันได้ถูกกล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังทำการคุตบะห์อยู่ มาคุตบะห์อยู่ในวันศุกร์มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้โปรดและได้บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ฮะละกะติลอัมวาลวัลวัลวัลกอตอะติสซุบุล ยารอซูลุลลอฮ์ ทรัพย์สินของฉันได้พังทลายแล้ว สิ่งเพาะปลูกของฉันเนี่ยมันได้ตายลงเนื่องด้วยจากว่าความแห้งแล้งฟะดอุฟะดอุลลอฮะ ยุกิสนาโอ้อัลลอฮ์ได้ยารอซูลุลลอฮ์ได้โปรดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้ได้โปรดช่วยเหลือเราด้วยเถิดให้ภัยแล้งเนี่ยมันหายไป หลังจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงยกมือขอดุอาอัลลอฮุมมะอะกิสนาอัลลอฮุมมะอะกิสนาอัลลอฮุมมะอะกิสนาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือเราโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือเราโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือเราและหลังจากนั้นเนี่ยด้วยกับด้วยกับดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาจึงทำให้ฝนตกลงมา อัลลอฮฺตะอาลาจึงทำให้ฝนตกลงมาอย่างหนักตกลงมาโดยซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษนี้บอกว่าเนี่ยมันไม่มีท่าทีในวันนั้นเนี่ยไม่มีท่าทีว่าฝนจะตก แต่ว่าด้วยกับดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย ฝนตกลงมา ตกลงมาขนาดที่ว่า ขนาดที่ว่าเจ็ดวันเจ็ดคืน เจ็ดวันเจ็ดคืนโดยที่ว่าไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย อ่าไม่เห็นดวงอาทิตย์ซอฮาบะห์ท่านนี้เล่าโดยไม่เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่เห็นดวงอาทิตย์หมายความว่ามันตกทั้งวัน วันศุกร์ถัดมาซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอ่าชายคนเดิมเข้ามา บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ ฮะละกะติลอัมวาลวัลกอตะอะติสซุบุลยารอซูลุลลอฮ์ฝนตกหนัก ทรัพย์สินของฉันปศุสัตว์ของฉันไม่สามารถออกไปกินน้ำได้ไม่สามารถออกไปกินหญ้าได้ด้วยกับฝนตกหนักมันหิวโหยแล้วมันได้ได้ตายลง ยารอซูลุลลอฮ์ฟะดอุลลอฮะยุมซิกฮาอันนะ ยารอซูลุลลอฮ์ได้โปรดขอดุอาต่อยารอซูลุลลอฮ์ได้โปรดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดทำให้ฝนนั้นหยุดด้วยเถิดหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงยกมือขอดุอาอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาอัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัลฎิรอบิวะบุตูนิลเอาดียะติวะมะนาบิติชชะญร ด้วยกับสาเหตุที่ว่าดุอาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฝนจึงตกหนักเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยที่ไม่เห็นดวงอาทิตย์ และหลังจากนั้นท่านนบีชายคนนั้นก็ได้กลับมาและขอดุอาและให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาบทนี้บทที่เรากำลังเรียนอยู่ไปพร้อมๆกันเนี่ย ท่านนบีจึงยกมือของท่านเนี่ยขอดุอา ขอดุอาที่ว่าอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาอัลลอฮุมมะอะลัลอากามิวัลฎิรอบิวะบุตูนิลเอาดียะติวะมะนาบิติชชะญร ดุอาเมื่อฝนเนี่ยตกหนักและกลัวว่าจะเกิดภัยอันตราย ให้เรานั้นกล่าวดุอาบทนี้ หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวดุอาบทนี้แล้วเนี่ย ฟันกอละฟันกอละอัตวะคอรจนานัมชีฟิชชัมส์ ด้วยกับดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนั้นได้กล่าวดุอาบทนี้บทที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยบทที่เราทำความเข้าใจอยู่เนี่ยฝนได้หยุดตกและซอฮาบะห์เล่าว่าในวันนั้นเนี่ยมันหยุดตกและก็ดวงอาทิตย์ก็ออกมา อ่า ดังนั้นเนี่ยสุนนะห์ของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบีสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้นั่นคือการกล่าวดุอาบทนี้เมื่อฝนนั้นได้ตกหนักตกหนักจนกระทั่งว่ากลัวว่าจะเกิดภัยอันตรายดังนั้นเช่นเดียวกันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นได้เป็นคนหนึ่งที่สามารถปฏิบัติตามสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้และสามารถนำสู่การปฏิบัติและเผยแพร่ในภายภาคหน้าวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม